งานเข้าสมรักถูกลูกเมียบ่นหลังแฉยับตงตง โดนลูกเมียด่ายับ คดีพลิกหรือเปล่าสมรักคำสิงห์โดนลูกและเมียด่ายับ หลังจากเจ้าตัวออกมาแฉหมดเปลือก เบสตงตง เลิกกัน ฉะฝ่ายชายไม่แมน เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังถูกจับตามองอย่างมาก สำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มชื่อดัง ตงตง กฤษกร และสาวสวยสุดฮอต เบส รักวนี คำสิงห์ เบส คำสิงห์ ลูกสาว คนสวยของนักมวยในตำนาน อย่างสมรักคำสิงห์ที่มีการจับตามองถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองว่าเลิกกันหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ เบส คำสิงห์ได้มีการลบรูปคู่สุดหวานในอินสตาแกรมจนหมด อีกทั้งยังอันฟอลโล่ฝ่ายชาย สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ เบส คำสิงห์ยังได้มีการโพสต์สถานะความโสดผ่าน ไอ จี Story ที่ทำให้หลายคนคาดเดาว่าทั้งสองคนคงปิดฉากความรักเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านสมรักคำสิงห์ก็ได้ออกมาแฉยับฝ่ายชายอย่างตงตงว่า พระเอกหนุ่มตงตงคนดังนั้นไม่แมนและไม่เกรงใจ โดยตลอด สอง ปีที่คบกับลูกสาวของตนนั้นไม่เคยสนับสนุน นอกจากนี้สมรักคำสิงห์ยังเผยอีกว่าตงตงมีเรื่องผู้หญิงซ้ำซาก รวมทั้งยังเคยง้างมือจะตบลูกสาวตน ซึ่งล่าสุดเมื่อมีการสอบถามไปที่สมรักคำสิงห์อีกรอบหลังจากที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของแฟนเก่าลูกสาว ด้านสมรักคำสิงห์ได้ออกมาโวยลั่นว่าตนไม่ขอตอบประเด็นนี้อีกแล้ว เนื่องจากได้ถูกภรรยาและลูกสาวด่า ซึ่งหลังจากสมรักได้ขอให้ทุกๆคนรอทั้งสองฝ่ายออกมาพูดเอง สำหรับประเด็นที่สมรักเคยออกมาเปิดใจนั้นเจ้าตัวเผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซากแล้วก็ความเกรงใจความเป็นลูกผู้ชาย มาอยู่บ้านเบสสองปีค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรไม่ออกพร้อมเผยว่าเรื่องนี้เบสก็คิดน้อยแต่สำหรับผู้หญิงก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเบสยืมทีละห้าล้านสองล้านไม่เป็นไรแต่จะเป็นไปได้ไหมสมรักกล่าวอีกว่าสำหรับคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกในอนาคตเป็นเรื่องความแมนความเป็นลูกผู้ชายบางทีเป็นสะสมเมื่อถามว่าได้เตือนลูกสาวไหมสมรักกล่าวว่าก็เขาเข้ามาตอนแรกเราไม่รู้นิสัยเขาแล้วลูกสาวเราคบตอนแรกสามวันดีสี่วันไข้เราก็ปลอบประโลมทางผู้หญิงผู้ชายไม่ได้อยากให้เลิกหรอกนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าเมื่อคืนตงตงก็มาร้องห่มร้องไห้กับผมจะให้ช่วยจะให้ช่วยยังไงทุกอย่างเวลาพูดเวลาปรึกษาพ่อพ่อก็บอกหลายครั้งแล้วเคยทำตามไหมก็ไม่เคยทำตามจนเขาหมดความอดทน